สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ เอฟ ซี ที พี นะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียวสายอนุรักษ์ธรรมชาติ วันนี้พามาชมวิวแล้วก็ฟังสาระดีๆจาก ครูพัฒนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงว่ากินอะไรที่ทำให้ตับดีขึ้นนะคะ หมอขอแชร์ผู้เฒ่าวัย แปดสิบ ที่มีตับที่แข็งแรงนะคะ ก็คลิปดีๆ สาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชายชาวจีนวัย แปดสิบ ที่มีตับที่แข็งแรงกว่าชายอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ มาฟังนะคะทุกท่าน ก็มาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับนิสัยการกินนะคะ นิสัยการกินเพื่อสุขภาพและดำเนินชีวิต เราจะสามารถช่วยปกป้องตับได้เป็นมีประสิทธิภาพนะคะ จากดร.เฉียนเจิ้งหงของ เอ่อเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและรักษาสุขภาพโรคตับและท่อน้ำดีจากโรงพยาบาลฉางกังนะคะ ใน ในไต้หวันนะ พูดถึง ผู้ป่วยสองราย ซึ่ง อีกรายหนึ่ง แปดสิบ อีกรายหนึ่ง ยี่สิบแปด นะคะ รายแรกเป็นชายอายุ แปดสิบ ปี มาตรวจที่โรงพยาบาลเป็นประจำมีสุขภาพดีกว่าชายอายุ ยี่สิบแปด ปี ไม่มีโรคประจำตัว เช่นไขมันพอกตับหรือตับแข็งเลยนะคะ ชายคนที่สองอายุ ยี่สิบแปด ปี ตรวจแล้วพบว่ามีไขมันพอกตับ นี่คือสองเคสที่หมอได้ตรวจนะคะ คำถามทำไมถึงทำไมชายอายุ แปดสิบ ถึงมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าชายอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ สำรวจวิถีชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันจึงพบว่าเขาทานอาหารที่มีประโยชน์และ และเป็นประจำคือปลานะคะ เขามีนิสัยการกินปลามาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าพ่อเขาเป็นชาวประมงนะคะ คุณหมอยังอธิบายเพิ่มเติมว่าปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์และมีโอเมก้าสาม มีไขมันอิ่มตัวในทางตรงกันข้าม ปลามีกรดไขมันโอเมก้าสามที่ช่วยส่งเสริม สุขภาพและยังพบว่าไขมันโอเมก้าสาม มี มีความสามารถในการลดการอักเสบลด ไขมันที่ไม่ดีต่อต่อเลือดและปรับปรุงความไวของอินซูลินช่วยจำกัดความเสี่ยงของ ไขมันในตับ ป้องกันและงะ ป้องกัน งานของตับได้มีประสิทธิภาพ ไม่ไม่ทำให้ตับแข็งทำให้ไขมันไม่ทำให้ไขมันเกาะตับนะคะ นอกจากนี้นิสัยการกินนิสัยการนอน เร็วตื่นเช้ายังช่วยให้ชายวัย แปดสิบ ป้องกัน การทำงานของตับได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพ การศึกษาแสดงชิ้นนี้แสดงให้เห็นว่าการนอนดึก จะเปลี่ยนนาฬิกาชีวภาพเพิ่มปฏิกิริยาทางออกซิเดนนะออกซิเดชันนะคะทำให้ตับสามารถล้างพิษได้ยากนะคะ ทั้งนี้ไขมันที่สะสมตับเป็นโรคตับเรื้อรังที่ส่งผลต่อสุขภาพมนุษย์เกิดจากปัจจัยบางประการเช่น อาหารที่มีไขมันสูงแคลอรี่ต่ำแคลอรี่ส่วนเกินนะคะ วิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การสูบบุหรี่ การนอนดึก การใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดนะคะ ความผิดปกติระบบเผาผลาญ โรคเบาหวานอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดไขมันสะสมในตับ หากได้รับการรักษาอย่างไม่ทันท่วงที ได้ทันไม่ทันท่วงทีอาจลุกลามต่อโรคตับอักเสบหรือโรคตับแข็งได้นะคะ สี่ นิสัยที่ช่วยปกป้องการทำงานของตับได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่เพื่อสุขภาพหลากหลาย ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารเลือกรับประทานอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูง เช่น ผักและผลไม้ธัญพืช ไม่ขัดสีนะคะ ปลาที่มีโอเมก้าสาม นมไขมันต่ำ น้ำมันพืชที่ดีต่อสุขภาพนะคะ สอง ปรับปรุงคุณภาพการนอนเนื่องจากคุณภาพการนอนหลับมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสุขภาพโดยรวมนะคะ สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที และอย่างน้อยสัปดาห์ละสี่ครั้งนะคะ ตรวจสุข สี่ ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอเป็นประจำ สามารถช่วยให้เราติดตามสถานะสุขภาพของตนเองได้อย่างทันท่วงทีนะคะ คลิปนี้ของครูพัฒน์ก็จะนำสิ่งดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปหาสิ่งดีๆจากในหนังสือ <coughs> ขอโทษนะคะ ในหนังสือแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นเพื่อเป็นคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ก็จะพยายามทำสิ่งดีๆทำเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของครูพัฒน์ได้รับประโยชน์บ้างนะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียวสายรักธรรมชาตินะคะ สายรักสิ่งแวดล้อม ยังไงก็จะมาทำคลิปก็จะชมวิวชมต้นไม้ใบหญ้าชมแบบนี้ให้ทุกท่านได้ได้เห็นนะคะ ก็ฝากทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจครูพัฒน์ด้วยนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกันสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมด้วยนะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียว บริษัทมนโอมโฮมซับได้มีสินค้าของบริษัทก็คือครีม ที พี สกิน และก็เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ฮันนี่โซฟ ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปริจิตคอกลมและคอปกแขนสั้นและแขนยาวและยังมีเสื้อมนโอมและเสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับก็ สั่งเข้าไปที่ แอท ที พี Skin Official นะคะ ไลน์ แอท ที พี Skin Official ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก นะคะแล้วก็ยังเข้าไปชมคลิปย้อนหลังง่ายๆเข้าไปชมคลิปย้อนหลังให้กับช่องมนโอมและช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลและไทเกอร์โอมและช่องช่องของไลออนมนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ลุงช่างและป้าสวนผักของเรานะคะเรายังให้กำลังใจเขาอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเราเข้ามา <coughs> ขอโทษนะคะ เราเข้ามาเป็น เอฟ ซี ที พี ได้มีช่องก็เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ที พี เรายังให้กำลังใจเขาเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนยังไม่เปลี่ยนแปลงยังช่วยกันสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมเช่นเคยนะคะก็ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะคะแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังให้กับลุงลุงช่างป้าสวนผักชมคลิปย้อนหลังให้กับช่องมนโอมและช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เออไม่ใช่ใช่ป้าแตนชาแนลแล้วก็มนโอมชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ